สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเย็นนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันนะครับที่เริ่มนะครับมาทำการทำเรือนะครับ หลังจากที่กลับมาจากการเยี่ยมพ่อแม่ลูกที่ต่างจังหวัดและพี่และน้องนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการทำกงเรือนะครับ ก็ตอนนี้จะทยอยทำกงเรือให้ให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ครับเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่จะผิดแผนนะครับ ก็มีการทำกงเรือนะครับ ด้วยไม้ที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับ ไม้สักนะครับ เป็นกระพี้นะครับ เพราะว่าเรือลำนี้นะครับ เป็นเรือที่ทำสีภายในนะครับ ดังนั้นเราก็มีการคัดสีของเนื้อไม้นะครับ ว่าไม่ต้องไปให้ตรงกับ สี หรือนะครับเนื้อไม้ของ ไม้สักนะครับแต่มันก็เป็นไม้สักนะครับอันนี้นะครับก็ก็เราอยู่ที่การคัดสรรนะครับสำหรับการเลือกไม้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำนะครับมียังไงนะครับเดี๋ยวก็ลองชมกันนะครับ ก็ผมพยายามที่จะถ่ายทอดนะครับ ตามความรู้นะครับตามประสบการณ์ที่ตัวเองสะสมมานะครับก็อันนี้เป็นกงนะครับที่วาดคร่าวๆนะครับสำหรับเรือนะครับ ที่มีการวัดนะครับที่มีการวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมจะพยายามนะครับดูตาม ช่างนะครับของที่ทำเรือจริงนะครับว่าช่างไหนกงเป็นยังไงนะครับ ก็จะพยายามจะถอดนะครับรายละเอียด นะครับ ของกงให้มากที่สุดนะครับ ก็ วัสดุที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับก็มีลักษณะของ ไม้นะครับก็เลื่อยนะครับเลื่อยฉลุนะครับใบเลื่อยครับ แนะนำว่าใบเลื่อยก็เลือกนะครับ ที่ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ก็ถ้า ใครอยากรู้ว่าผมใช้ใบเลื่อย อะไรนะครับก็ติดต่อทางช่องทางได้นะทางข้อความได้นะครับก็ยินดีนะครับ ถ้าไม้ไม่แข็ง พูดถึงนะครับไม้เนี่ยนะครับถ้าเป็นไม้ อื่นๆก็ได้นะครับไม่ได้ติด ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้สักนะครับแต่ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะครับแต่ผมอะ เผอิญบ้านทางเหนือครับไม้สักเยอะ แล้วก็ ใช้ไม้สักเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็มีการนะครับใช้นะครับ กระดาษทรายนะครับปัดก่อนนะครับปัดแต่งไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้นะครับ ลักษณะของการกะ ครับก็วัดเข้าไปนะครับ วัดแล้วก็ทำการใช้ดินสอนะครับ หมาย นะครับ ตรงกระดูกงูนะครับ กระดูกงูขึ้นอยู่กับเรือเรา ใหญ่หรือเล็กนะครับ กระดูกงู เชื่อนะครับร้อยทั้งร้อยนะครับ ตัดครั้งแรกนะครับ ยังยังไม่ สมบูรณ์หรอกครับ ก็มีการแต่งไปเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ การที่จะทำกระดูกงูได้เนี่ยนะครับ ยากมากนะครับ เพราะมันยังไม่มีเครื่องมือที่มาใช้นะครับ สมัยนั้นก็ ยากมากนะครับสำหรับการทำกงนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการแต่งนะครับ ขึ้นมาวัด เห็นไหมครับ เข้ายังไม่ได้นะครับ หลังจากนี้ก็นะครับ <coughs> เลื่อยต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้เลื่อยฉลุนะครับ จะดูเหมือนยากนะครับ แต่ถ้าใช้บ่อยๆนะครับ เพราะว่า ต่อให้เราชำนาญขนาดไหนนะครับ การใช้เลื่อยฉลุเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยการสังเกตนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เลื่อยเลื่อยลงไปเนี่ย นะครับ ตัวใบเลื่อยมันจะบิดนะครับ มันจะบิดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอียงให้ได้องศานะครับ เริ่มใกล้เคียงนะครับ นี่มันอยู่ในส่วนของหน้าแล้วนะครับ กระทงหน้าแล้วนะ ก็พยายาม ขอบ พยายามแต่งนะครับ ให้ให้กระทงนะครับ แนบชิดให้กับตัวเรือให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดความสวยงาม เกิดมิติของกระทง เวลาเราใส่ เออกง เวลาเราใส่กระทงนั่งแล้วก็ถ่ายเนี่ยครับ มันก็จะ มันจะสวยนะครับ สวยมากนะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ช่างบางช่างหรือน้องๆนะครับที่ยังใหม่นะครับ อาจจะวาดนะครับ วาดวาด วาดไปนะครับ แต่ผมพอดีทำมานานละนะครับ <coughs> ก็ใช้การคาดคะเนเอานะครับ อาจจะเผื่อไว้หน่อยก็ได้นะครับ ความหนา เพราะว่า ในขั้นตอนการแต่งกงเนี่ย เราก็ใช้กระดาษทรายขัดอีกทีนะครับ แต่ถ้าเราจ้องไปนานๆเนี่ยนะครับ มันจะหลอกสายตานะครับ การเลื่อยให้พักสายตานะครับ ในระหว่างถ้าไม่แน่นอนนี่อย่าเพิ่งเลื่อยนะครับ เสียดายของนะครับ เกิดเลื่อยผิดเนี่ยผิดเลยนะครับ เสียดายนะครับ เราต้องมากว่าจะได้ไม้ที่มันเข้ากับตัวรูปของ เรือเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นะครับ กระทงนะครับ กระทงสามารถแยกออกได้นะครับ เตรียมตัวเอาเดินทางนะครับเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ กะโดยประมาณนะครับ ตัดออกก่อนนะครับ นี้ตัดเพราะว่าเรา ไม่ให้มันเกะกะนะครับ ในการติดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำทาบในตัวเรือนะครับ ตามนะครับ <coughs> จุดที่เรามาร์กไว้นะครับ สำหรับกงแต่ละตัวนะครับ ผมจะห่างประมาณ สามจุดแปด เซนนะครับ นี้ก็ไม่ได้ไป เรียนรู้จากที่ไหนนะครับ ทดลองด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเวลานี้มันจะสวยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้คลิปหนีบกระดาษหนีบเห็นไหมฮะเพราะอะไรครับ เวลาเราใส่กาวเนี่ยนะครับ กาวจะไม่ได้โดนนะครับ มือเรานะครับ นี่พอดีกาวมันแห้งนะครับ ก็ใส่เลย อย่าใส่มากนะครับ ใส่แค่ให้ยึดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ใช้สิ่วก็ได้ครับ ผมใช้สิ่วกด กดเพื่อไม่ให้ตัวข้างกลางมัน ขึ้นมานะครับ เพื่อให้แนบนะครับ แนบสนิทนะครับ กาวนี้ก็ให้ใช้แบบกาวร้อนแบบแห้งเร็วนะครับ มันจะได้ประหยัดเวลาในการทำนะครับ แห้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตัดออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาแต่ง อันนี้มันจะเกะกะนะครับ โอเค นะครับ ก็ นี้เสร็จไปอันนึงละนะครับ เดี๋ยวก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วพบกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไป แล้ววันนี้ สวัสดีครับ